ไม่เกี่ยวไม่ก่อนเดี๋ยวกูตั้งตรงนี้คือว่าตัวลงข้างล่าง ไม่ไม่ถึงคนละห้านาทีครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ของผมต้นของผมไปตัดล็อกของสูงมาแล้วครับ
มีเวลาด้วยมีเวลาด้วย
ครับ ผมต้องการให้ลูกศิษย์หล่ออยู่แล้วเธอไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเชิญทองมือเดินผ่านไม่ต้องมาบนเต็มนะ
ผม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 สมัยอยู่
ไม่ยังไม่เห็นเลยหญิงนะ เอาจะจบแล้วหญิงนะอีกกออีกคนหนึ่งนะ
ผมเพิ่งมาครับครู
ปห้านั่งลงครับนั่งลงดื่มนมแล้วนั่งลงครูพอจบลงครับ
แต่กินเห็ดเรื่อง
เอาดิ ใจวะล่ะ
ไม่ใจมึงใจปะล่ะ
ไม่ใจ
เออ
เอาละกินกินแค่ไหมเอาไหมเบอร์เบอร์สอง
อะไรครับ
จะกินเบอร์สองต่อ
ไม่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 ใจครับ
พอจะเอานะ
โอ้หล่อเลยนะ
พอจะเอาจริงนะ มีปัญหา แล้วคุยใจวะ
ไม่ไม่ไม่ใจครับ
นั่น มึงไม่ใจเหรอ
พอจะว่ายาวได้เนาะ
จริงครับผมเนี่ย
พูดเรื่องเอาแฟน
นิดเดียว นิดเดียว
มึงไม่ได้แต่งกันบอกตัด
หนึ่งทดลองตัวที่หนึ่ง
เปลี่ยนตอนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
ตัดทรงนักเรียนสว่า
แล้วแต่
ไม่เอา
เอาลองตัวสูงเราตัวนักเรียนก็ว่ามา
มันยาวอ่ะเยอะเลย
มีเมื่อวานว่าหญิงนะเมื่อวานไม่มาเมื่อวานหญิงนะ แล้วหญิงทำไม
วันวันอะไรครับ
เมื่อวานอะไรที่เป็นเข้ามา มสามเข้ามาหลายคนอยู่นะ แล้วยิงทำไมล่ะ
อ่า
ช่างตัดผมดูกับมูลสาวช่างนี่สาวเล็กจะร้องไห้เลย
สาลงทุนไปตัดได้สามสี่ทุ่มไอ้เหี้ย
เรียนความพยายามผมว่าเราเรียนรู้บอกแล้ว ตัวเรา
เจโจร
เฮ้ย ภาพคอมโบได้ด้วยว่ะ
ใครเล่น
กูเล่นไม่ติดต้องทำต้องทำ
ฮะ
อ่ะขออนุญาต
เอาเลยครับอาจารย์เชิญ
พูดคุยกับพวกเราหน่อย ใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องยกมือ ยกมือ
จัดการให้ผมหน่อยจัดการเลย
มีในแชทมีในไลน์กันเนี่ย ในกลุ่ม ยกมือสูง
ด้วย
เอามือลง
แล้วทำไมมันไม่ตายสักที
มันเป็นอะไรลูกมันเป็นอะไร หืม ครูเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม เรื่องของการบูลลี่เรื่องของการ รังเกียจเพื่อนเนี่ย เมื่อเช้าผู้ปกครองมาหาครูผู้ปกครองไอ้แบม เอาโทรศัพท์มาให้ครูดูด้วย
เช็คกันได้
จะมีการตบกันด้วย
มาหาเลย
ไหนใครใครพิมพ์แชทเรื่องการตบ
หนูแค่เขียนเล่นเฉยๆค่ะ
อย่าว่าเขียนเล่น มันใช่เรื่องเขียนเล่นไหมมันออกไปหมดอ่ะ ผู้ปกครองเขาก็เห็น ครูถามแกหน่อยแกรังเกียจเพื่อนคนนี้มากใช่ไหม ครูเคยพูดแล้วใช่ไหมในห้องเรียนครูเคยพูดแล้วใช่ไหม
อ๋อมันมีปัญหา
แล้วยังบังอาจอีก ถ้าเธอรังเกียจเพื่อนคนนั้นเนี่ยเธอมารังเกียจครูด้วยเลย ครูก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่หากินกลางคืนเหมือนกัน ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ค้าขายกลางคืนเหมือนกัน พวกเธอดีขนาดไหนเธอไปว่าเพื่อนเขา
ไม่
แล้วสั่งให้เพื่อนซื้อนู้นซื้อนี่มา แล้วจะไม่ให้เขากินด้วย เป็นเรื่องจริงไหม
ไม่
ไม่ได้ยังไงบอกให้แบมซื้อกุ้งซื้ออะไรมา ใครอ่ะ
เรียนไม่รู้เสนอเอง
ไม่ต้องพูด
เขาเสนอเอามาแต่เขาเอามาน้อยใช่ไหม แล้วหนูก็เลยจะไม่ให้เพื่อนกินอย่างนี้หรอ
เป็นไหม
มีคำพูดว่าจะไม่ให้แบมกินด้วยแล้วให้มันไปกินกับห้องสองอีกห้องหนึ่ง
เพื่อนเสนอเอามาครึ่งโลแล้วมันน้อยหรอหนูก็เลยไม่ให้กินอย่างนี้ใช่ไหมจากครูอ่านแทน
แล้วเรื่องสิ่งอย่างอย่างนี้น่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับครูอาจารย์เลยครูถามว่าครูเขาเลี้ยงเหรือไม่ใช่ พวกแกสรรจะกินกันเอง แล้วมันแฟร์เหรอที่แกบอกว่าไอ้แบม แกไปเอากุ้งมาโลนะ กุ้งโลละเท่าไหร่แกว่า สองสามร้อยน่ะ
เห็นเขาไม่พูด
แล้วพวกแกเอาอะไรมากันอ่ะ เอาน้ำมาเอาขนมมานี่เหรอ
น้ำขวด กุ้งโลนึงค่ะ ใช่จะเอามากเอามาน้อยมันก็เป็นน้ำใจของเพื่อนไง
สิ่งเหล่านี้ครูไม่อยากให้มันเกิด แล้วที่ผู้ปกครองน้ำตาไหลต่อหน้าครูเพราะว่าแบมนี่ถูก บูลลี่มาตลอดตั้งแต่ป สี่ ขึ้นมาตลอดแล้วว่า ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้แบมมันเรียนไม่เก่ง เขาไม่รู้นะแต่ยายเขารู้เขาเพิ่งรู้เขามาบอกให้ครูฟัง แล้วถ้าเป็นตัวพวกเธอเองล่ะ นะถ้าเป็นตัวเธอเองล่ะ เธอจะรู้สึกยังไง เพื่อนอยู่กันมาตั้งแต่นะปหนึ่งสองสาม พอขึ้นปสี่ขึ้นปห้าแล้วยังรังเกียจเขาอีก มันไม่เก่งหรอกไอ้แบมน่ะแต่ว่ามันอยากอย่างอื่นมันทำ
ว่า
แล้วปัญญาพวกแกเนี่ยกล้าไปเดินขายของไหม กล้าไปเดินขายไหมตามโต๊ะสวัสดีค่ะซื้อขนมให้หนูหน่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่เขาพาไปเนี่ย แกกล้าไหมครูถาม หืม ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่นกันนะ ลงทางไลน์ทางอะไรมันกระจายออกไป เต็มไปหมดละ เพราะฉะนั้นครูไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก ให้ปรับความเข้าใจกันขอโทษซึ่งกันและกัน นะ
ทำเลยอาจารย์ต่อหน้าครูเลย
ลูกไปขอโทษแบมแบมให้อภัยไหม
ต่อหน้าครูเลยนี่
เอาไปลูกไปใครที่คิดว่าได้มีส่วนร่วมในการเนี้ยไปขอโทษเพื่อน
รักเพื่อนรักเพื่อน รักเพื่อนสงสารเพื่อนสิลูก
อภัยให้กัน ไอ้คนไหนที่บอกว่าไม่เกี่ยวแก
สงสารข้างหน้าแต่ไม่ได้อาศัยมันเด้ไหนมันค้าขายมันทำมาหากินกับน้อยกว่านี้น่ะ
อ่า มันมีอะไรมันก็เอามาให้ครูบาอาจารย์กินนะผู้ปกครอง
น้ำใจเขามันเหลือล้น แก
เอออ้าวพอลุกไป ไปเอาละ โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวบอกคุณแม่แล้วไม่มีอะไรละแค่ละ โอเคไม่มีอะไร
ขอบคุณมากครูเทขอบคุณมาก
ไม่เอาจริงๆ
ตั้งสติแล้วทำข้อสอบ
จะร้องทำไมอ่ะ ไม่เอาจริงๆ เดียวจริงๆเดียวจริงๆ
อย่าให้มีอีกนะ อย่าให้มีอีก อภัยให้กัน ช่วยเหลือกันในห้อง
ได้แล้ว หน้ามัน
ครับ อภัยด้วยครับ ขอโทษจริงนะครับ โอเคนะครับ
คุณปอไปต่อผู้ปกครองเขาเขียน
ตรงนี้เรา
เนี่ย
เป็นจริงจังโอเค เพื่อนกูไว้ใจมึง
ไป